Fox Two ครับลูกนี้ยิงให้หลบ แฟงออก F สิบสี่ ผมว่าเขายิง Fox One ใส่ผม Fox One เข้ามาครับโอ้ไม่ทันหลบไม่ทัน ดึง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  สามสองศูนย์ เราเห็น contrail ครับ อยู่ข้างบนนี่ ตรง เอฟ สิบสี่ อยู่หลังเรา เราก็ได้แต่เล็งเราเห็นด้านหน้านะครับอีกลำ เปิดเลยได้ เอฟ สิบสี่ยังอยู่สามสองศูนย์ครับมองเห็นด้วยตาเลย
เขามาคุ้มครองหรอ
เอสิบสี่ S
ระวังตกหลุมอากาศ
เอ สิบสี่ ไม่ใช่ฝ่ายเราครับไม่มีอันนี้ไหมมี เอ แบคเขา pop up เลยได้แล้ว Magic วัน วัน Warning Enemy เอ สิบสี่ โอ้ Missile launch เอ สิบสี่ ยิงเรา Laser switch on ครับ เรากำลังจะหันไปยิงแต่เขาเปิดใส่ก่อนแล้วนึกว่าเขาไม่เห็นเราเขาบินตรงๆแบบบินโค้งมากเหมือนไม่เห็นเราทีนี้ได้เขาเห็นเนี่ยโอ้ missile เขายิงสูงมากๆ ผมลบระดับ missile Phoenix ให้พ้นก่อน visual ครับมองเห็น Radar lock Fox three ครับ Bandit F สิบสี่ Air Defending ครับ
F สิบสี่ เครื่องรุ่นคุณปู่
เรดาร์หลุดไปครับลง defense เลย มอง smoke in air ครับ มี smoke in air ครับเขายิงมาอีกลูกหนึ่ง ยิงมาแล้วแน่นอน แต่เรดาร์มันยังไม่เตือนเราหลบเลยครับ เราก็ยิงไปเหมือนกันเขาก็ยิงกลับมาเหมือนกัน เครื่องไม่เตือนแต่เราเห็น smoke in air อยู่มี missile บินขึ้นฟ้า ตรงจมน่าจะมองเห็นอยู่ เขายิง missile ออกมาแล้ว สามสามหนึ่งครับหมื่นสามไปแบกแจ้งขึ้นมา หันกลับไปยิง เอฟ สิบสี่ ครับ ปรับเรดาร์ขึ้นหมื่นสามกว่าครับ รอขึ้นมาบนเรดาร์ครับ radar contact ครับ radar lock ไอเวฟมันสแกนติดเป็น ไม่ใช่เพื่อนนะครับ ผมว่าใช่แล้ว แล้วยิงไปอีกลูกนึงครับ Fox ครับ Bandit เอฟ สิบสี่ สิบหกไมล์ครับ
สอยให้ร่วง
สิบหกไมล์ บี บี อาร์ ลูกสุดท้ายเรายิงไปแล้ว ผมแข็งออกทางขวาครับ แฝงออกขวาเตรียมหลบครับแต่ยังไม่ให้เรดาร์หลุด พิทบูเหลือเอ่อ เอ็ม แรมเหลือประมาณเจ็ด หก ขอ defense ครับขอ defense ขอ defense เอ็ม แรมเราพิทบูครับ
ที่เขายิงมายังตามเปล่า
เราดู smoke in air AMRAAM เราน่าจะพลาดเป้านะครับเรายิงไปสองลูก หลังจากเข้าระยะ dogfight พี่จับพี่แฟร์ได้เลย เขาไม่น่าจะมี missile เยอะกว่าเรา เตรียมหลบ ผมว่าผมไม่รอดแล้วนะ เขายังหลบอยู่ นี่อยู่ไกลไปนะ แข็งก่อน เราลง defense อยู่ครับ Fox Two ครับลูกนี้ยิงให้หลบ แฟงออก เอฟ สิบสี่ ผมว่าเขายิง Fox One ใส่ผม Fox One เข้ามาครับโอ้ไม่ทันหลบไม่ทัน ดึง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  โอเค splash ครับ splash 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 ซ้ำอีกลูกนึงครับ Fox Two Fox Two Fox Two เขาไม่ splash ครับ missile โดนแต่ว่าไม่ร่วง โอเคลงน้ำไปแล้ว เมื่อกี้ missile มันหมุนหมุนตามตัวผม <laughs> ร่วงไปแล้วครับ มันน่าจะไปโดนเขาน่าจะยิง Fox One ใส่ใช่ใช่ missile มันไปโดนเขาหลับก่อน
ลุ้นลมจัด
ให้ Fox Two ลูกลูกที่เรายิงไปลูกแรกมันไปเข้าตุ้มก่อนเขาน่าจะหลุดล็อกจังหวะนั้นพอดี เราเหลือแค่ Fox Two ผมเลย ฝืนเข้ามา ไอตัว missile เราหมดครับยังไม่เข้าถึงจุดทำภารกิจเลย เอ่อมี evac warning เอฟ สิบห้า ซี ครับสามสิบไมล์ bearing สามห้าแปดบินอยู่ สองหมื่นเจ็ดพัน ครับ
เข้าระยะยัง
ที่ผมปรับเข้ากันหมด
เปิดก่อนร่วงเฉย
วันนี้แก๊งไม่มาครับ โอ้ผม visual เอฟ สิบห้า เอฟ สิบห้า เป็นศัตรูครับเราไม่มี missile สู้แล้วทำไงดี
ยิงคอตามเลย
ทำไงดีทำไงดีทำไงดี ผมว่าเราน่าจะไม่รอดจาก เอฟ สิบห้า นะครับ เอฟ สิบห้า นี่แหละน่าจะฆ่าน่าจะยิงเราตก missile มาแล้วครับยิงมาแล้ว ยิงมาจากข้างบนครับ เอฟ สิบห้า ยิง หันหลังให้ missile ครับ โอ้ missile ระเบิดข้างหลังเราเลยครับ missile มันระเบิดก่อนถึงตัวเรา น่าจะ track track chaff ไปครับ มีลูก missile ระเบิดข้างหลังนะ อีกลูกหนึ่งครับ ลูกนี้ไม่น่ารอด
หันคอเคล็ด
ผมเห็นเขาอยู่นะแต่ผมจะ ขึ้นไปงัดเขาไม่ได้ จากด้านหลังครับโอ้โหไม่รอดครับ ใช่ใช่ใช่
กองหนุนไม่มีเหรอครับวันนี้
กองหนุนไม่มีครับ ผมไม่เห็น missile เลยหาจังหวะหักไม่ได้นะครับ เขายิงมาสูงมาก ใช่ไหมนี่นี่ลำนี้ลำนี้
ริบ
ใช่เขาบินอยู่สูงๆยิงเราลงมาเลย
ซื้อแพงไหมครับ